ทำไมลงทุนแล้วไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้กำไรสักทีแถมขาดทุนอีกต่างหาก
และคำว่าวินัยในเชิงการเงินมันแปลว่าอะไรครับเฟิร์น
อีกปัญหาหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับวินัยก็คือเราซื้อขายบ่อยเกินไป
แต่สิ่งนี้ก็ต้องมีจังหวะมันไหม
อย่างน้อยที่สุดเราต้องรู้ว่าซื้ออะไรเพื่ออะไรแล้วทำไมเราต้องซื้อเนี่ยนะคะวันนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่าอะไรน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เราลงทุนแล้วไม่สำเร็จแล้วก็ DCA จะช่วยปิดความเสี่ยงนั้นได้อย่างไร
Smart Invest by ttb smart port Podcast เพื่อการลงทุนที่มั่นใจและง่ายขึ้นกว่าเดิม
ความเดิมตอนที่แล้วครับเราคุยถึงคำว่า DCA Dollar Cost Averaging เราก็ต้องตั้งคำถามว่าแล้วมันคืออะไรกลไกในการ work ของมันคืออะไรทำไมเราจึงเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันมีความสำคัญครับเฟิร์นครับ
ปัญหาก็คือมีคนถามมาค่ะพี่วิทย์หลังจากออกไป4
อืม
episode นะคะว่าเอ๊ะทำไมก็ลงทุนตามนะหลักจิตวิทยาก็ทำแบบนี้ท้ายที่สุดเนี่ยทำไมลงทุนแล้วไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้กำไรสักทีแถมขาดทุนอีกต่างหากนะจริงๆแล้วปัญหานี้พวกเราก็เคยเจอเนาะพี่วิทย์เคยเจอไหม
อืม อืม โอ้ โอ้ทุกคนเจอกันหมดแล้วละครับอย่างที่บอกนักรบย่อมต้องมีบาดแผลและชอบที่เฟิร์นพูดมากใครที่บอกไม่เคยขาดทุนเลยแสดงว่าพูดโกหกอยู่
<laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่าอะไรน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เราลงทุนแล้วไม่สำเร็จแล้วก็ DCA จะช่วยปิดความเสี่ยงนั้นได้อย่างไรนะคะเฟิร์นเชื่อว่ามีสัก 2-3 อย่างด้วยกัน
อืม
อย่างแรกก็คือเราซื้อตามคนอื่นหรือเปล่าเขาบอกให้ซื้อซื้อแต่เขาไม่เคยบอกให้เราขายไงเราก็เลยซื้อซื้อซื้อไม่ได้ขายพอล่วงมาอ้าวเขาไม่ขายก็ไม่ขายถือไปถือมาขาดทุนเฉย
อืม อืม เอาเขาซื้อมาแล้วขายได้ด้วยเหรอ
<laughs> ต้องขายเนาะ
ชอบมากเพราะบางคนคิดว่าอมไว้ตลอดชีวิตไม่ใช่นะครับขายได้อะ
อ่าฮะใช่ค่ะ
แต่สิ่งนี้ก็ต้องมีจังหวะมันไหม
ใช่แล้วค่ะหรืออย่างน้อยที่สุดเราต้องรู้ว่าซื้ออะไรนะคะเพราะว่าถ้าเรารู้แล้วว่าเราซื้อหุ้นตัวไหนซื้อกองทุนไหนซื้อสินทรัพย์ไหนเพื่ออะไรแล้วทำไมเราต้องซื้อเนี่ยนะคะเราก็จะรู้เหตุผลว่าเราควรถือหรือเปล่าหรือเราควรขายเมื่อไหร่แต่ถ้าเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราซื้ออะไรเข้าไปเราก็จะไม่รู้ว่าเราควรถือไหมและเราควรขายตอนไหนนั่นเอง
อืม อืม
นี่คือปัญหาสำคัญ
โอ้โห นะแต่วันนี้เนี่ยที่เราจะมาคุยกันเรื่องของ DCA ครับจะขออธิบายผนวกกับ 2-3 คำซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องมากๆคำแรกนะครับเกี่ยวโยงกับเรื่องของอุปนิสัยการลงทุนครับงวดที่แล้วเราบอกว่าการลงทุนจะต้องมีความรู้จะต้องมีสติอีกส่วนคือคำว่าวินัยเดี๋ยวมาคุยเรื่องวินัย2ครับงวดที่แล้วเราคุยกันคำว่าวัฏจักรเศรษฐกิจทำไมวัฏจักรเศรษฐกิจมันเกี่ยวข้องอะไรกับเรานะครับอีกส่วนหนึ่งคือแล้ว
ค่ะ อือฮึ อืม อ่าฮะ
DCA จะไปตอบโจทย์ไอ้สิ่งเหล่านี้ได้ด้วยวิธีการอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
ขอไปอย่างแรกเลยครับเฟิร์นวินัยทำไมเราต้องมีวินัยด้วยเนี่ยก็เรามีเงินแล้วก็ไปลงนะ
ใช่
เราก็จับจังหวะแล้วก็ไปลงนะและคำว่าวินัยในเชิงการเงินมันแปลว่าอะไรครับเฟิร์น
จริงๆแล้ววินัยนะคะจริงๆแปลว่าสิ่งที่ต้องทำแม้ไม่อยากทำอันนี้คือคำว่า discipline หรือวินัยเลยเป็นนิยามที่ใช้ได้กับทุกเรื่อง
โอ้โห โอ้
พี่วิทย์รู้ไหมว่าออกกำลังกายต้องออก
รู้
แต่ว่าอยากทำไหม
อยากแต่บางทีมันทำไม่ได้มันเจ็บตรงนี้แหละ
<laughs>
แล้วไอ้สิ่งที่เราจะผลักดันเราไปจากเตียงนอนแล้วให้เราลุกขึ้นมาเนี่ย นั่นคือความไม่วินัยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
การลงทุนก็เหมือนกัน เรื่องสุขภาพก็เหมือนกัน การนอนให้เพียงพอก็เหมือนกัน การกินอาหารที่ดีก็เหมือนกัน
โอ้โห
นี่คือวินัยทั้งหมดเลยนะคะคือสิ่งที่ต้องทำแต่ไม่ค่อยอยากทำ
อืมอืม อืม
ถ้าใครทำได้แม้ไม่อยากทำแปลว่าคนนั้นมีวินัย กลับมาถามตัวเอง
โอ้โหอันนี้นะเฟิร์นทำให้นึกถึงคำคำหนึ่งเลยนะเครื่องเคียงคำว่า professional มืออาชีพทำได้ดีแม้จะเป็นสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบทำก็ตามแต่เพราะฉะนั้นวินัยก็เกี่ยวข้องการบังคับตัวเองให้ทำได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้พอมาทับซ้อนกับภูมิทัศน์เรื่องการลงทุนแล้วมันเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
การลงทุนเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่บอกแหละนะคะว่าซื้อตามคนอื่นเป็นปัญหาหลักนะคะ
อืม
อีกปัญหาหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับวินัยก็คือเราซื้อขายบ่อยเกินไป การซื้อขายบ่อยๆเนี่ย
เอ้า มันไม่ดีตรงไหนอะ
มันอาจจะทำให้เราเนี่ยนะคะเสียค่าธรรมเนียมระหว่างทางเยอะค่ะพี่วิทย์
โอ้โอ้โอ้
เพราะทุกครั้งที่ซื้อขายมันมีค่าธรรมเนียมเกิดขึ้น
อืม
และบางครั้งเนี่ยนะคะกำไรขาดทุนมันอาจจะถูกหักไปกับค่าธรรมเนียมโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม
แถมเราก็ทนถือไม่นานพอ ก็แปลว่าทนรวยได้นานไม่พอ ก็คือขายหมูไปก่อนนั่นเองเหมือนที่เราคุยตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
โอ
เช่นเดียว้กันกับเรื่องของจังหวะของเศรษฐกิจนะคะที่
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันมีโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงประกอบกันไป
อืม
ซึ่งถ้าเรามีวินัยในการลงทุนสม่ำเสมอทั้งขาขึ้นและขาลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ DCA
อืม
การคัดลอสในระดับความเสี่ยงที่เรารับได้ ถ้าเราทำได้แบบนี้เฟิร์นก็เชื่อว่าระยะยาวเนี่ยการประสบความสำเร็จการลงทุนก็สามารถทำได้ค่ะ
โอ้เพิ่งมารู้นะว่าการลงทุนนี้ก็ต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าวินัยกันด้วยทีนี้ครับในเรื่องของการลงทุนแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งตอนแรกที่เข้ามาลงทุนนะ เฮียเรียกแบบนี้ จังหวะเข้าทำนะเพราะว่า
<chuckles>
เรื่องของราคาของสินทรัพย์ที่เราไปลงทุนเนี่ยราคามันผันแปรไปตลอดเวลา
อือหือ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเข้าไปตอนที่ราคาถูกขายไปตอนที่ราคาแพงเราก็รวยสิครับ
ถูกต้องค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคำว่าการจับจังหวะถึงมีความสำคัญประเด็นก็คือว่าแล้วเราจะไปรู้ได้ไงครับว่าการจับจังหวะเศรษฐกิจมันเป็นยังไงอันนี้เศรษฐกิจก่อนนะจากนั้นมาลงสินทรัพย์เป็นรายตัวทีนี้ไปดูวัฏจักรทางเศรษฐกิจกันบ้างนะครับบางคนก็บอกว่าก็เศรษฐกิจมันก็ดีขึ้นทุกวันหรือเปล่าไม่ใช่ถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะครับไปดูเรื่องของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจในยุคใดก็ตามมันจะเป็นวัฏจักรเสมอ
อืม อืม อะฮะ
มีความหมายว่าครั้งหนึ่งมันอาจจะอยู่ต่ำจากนั้นมาไต่ไประดับที่สูงจากนั้นมันก็ลงมาอีกจากนั้นก็ขึ้นไปอีกมันก็เป็นแบบนี้ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนขอเล่าแบบนี้ครับช่วงที่เศรษฐกิจโลกในพีคมากๆเลยนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สุดแล้วเกิดอะไรขึ้นก็คือเกิดสิ่งที่เรียกว่า
อืม อืม
Wall Street Crash
อือฮึ
นะครับก็จะเป็นเรื่องของฟองสบู่แตกที่ Wall Street 1929 นะครับ
อือฮึ
หลังสงครามโลกที่2เศรษฐกิจก็เฟื่องฟูมาเรื่อยๆเลยนะครับแต่ในที่สุดญี่ปุ่นเองเศรษฐกิจเติบโตมากฟองสบู่ระเบิดแตกไป
อืม ค่ะ
1991 สหรัฐอเมริกาแข็งแกร่งมาก 2008 จำได้ไหมครับ Lehman Brothers วิกฤต Subprime
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นแบบนี้ไม่ต้องมากนะครับเฟิร์นเศรษฐกิจไทยจำได้ไหม
อืม
1997 เศรษฐกิจเราก็โอ้โหเป็นฟองสบู่ปองป๊อกแตกมา
ค่ะ
มาดูวัฏจักรเศรษฐกิจทั่วไปกันบ้างนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดเนี่ย4ขั้นตอนก็คือ
ค่ะ
recovery
อือฮึ
peak recession แล้วก็ trough ถ้าเกิดแปลมาก็คือการฟื้นตัว
อา
การเฟื่องฟู การถดถอย แล้วก็คือการหดตัวนะครับ เรามาดูกันบ้างว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นถ้าสมมติว่าฟื้นตัวแสดงว่าเริ่มต้นเนี่ยมันยังไม่ค่อยโตนะ
อืม อือฮึ
จากนั้นมันก็ฟื้นตัวขึ้นมา การจ้างงานก็เยอะขึ้น คนก็เริ่มมีสตุ้งสตังค์มากขึ้น ใช้จ่ายมากขึ้น เศรษฐกิจก็ดี
ค่ะ
เมื่อมันสูงไปเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นครับ เข้าไปถึงตรงยอดละ
อืม
ก็มีความหมายตอนพีคละนะครับ มีการจ้างงานเต็มกำลัง คนมีเงินจับจ่ายใช้สอย เงินเริ่มเฟ้อขึ้นมานะครับ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างการลงทุนเป็นสิ่งที่ดีหมดเลย เพราะว่ามันค่อนข้างเฟื่องฟูแต่สูงสุดแล้วครับ
ค่ะ
มันอยู่อย่างนั้นตลอดไหม
ไม่มีทาง
ไม่ใช่ครับ บางทีก็ไม่รู้เวลาไต่ขึ้นเขาเนี่ยสูงสุดยอดเขาหรือยัง แต่ปรากฏไม่ใช่ครับ สูงสุดยอดเขาแล้วไงต่อล่ะ เป็นขาลงนะครับ
อืม
ก็เลยเป็น recession เพราะว่าเศรษฐกิจร้อนแรงมากขึ้น มีการใช้จ่ายเงินกันมากขึ้น ในที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เช่นอาจจะเกิดฟองสบู่แตก
อือฮึ
หรือจำเป็นต้องมีการควบคุมเรื่องของเงินเฟ้อ การจ้างงานก็น้อยลงซ้ำร้ายลงไป trough ก็คือเศรษฐกิจหดตัว contraction ไปอย่างรุนแรงแบบนี้เป็นต้น
อืม
คิดดูครับเฟิร์น สมมุติเป็นนักจับจังหวะเฟิร์นจะทำยังไง
จริงๆ แล้วเนี่ยถ้าเทียบกับเศรษฐกิจในปัจจุบันนะคะพี่วิทย์เรื่องนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราอยู่กันมาประมาณสัก 2-3 ปีเนี่ยเห็นชัดทีเดียวนะคะโควิด -19 เนี่ยเป็นช่วงที่แย่ที่สุดจำได้ไหมคะในปี 2020
trough หดตัว
ใช่ค่ะพอหดตัวปุ๊บนะคะสิ่งที่เราเห็นนโยบายการเงินเนี่ยก็คือลดดอกเบี้ยเลยนะคะเพื่อที่จะกดให้สภาพคล่องเนี่ยมันดีดตัวขึ้นมานะคะกดต้นทุนทางการเงินให้ต่ำนะคะอัดนโยบายทั้งการเงินอัดนโยบายทั้งการคลังให้เศรษฐกิจฟื้นตัวหลังจากแย่ปุ๊บมันก็จะค่อยๆเข้าสู่ช่วง
อืม อืม อืม
recovery นะคะพอ recovery ปุ๊บเราก็เห็นได้ในช่วงประมาณสักปี
อืมฟื้นตัว
2021
อืม
จนถึงปี 2022 นะคะจนถึงจุดพีคเศรษฐกิจพอฟื้นตัวแรงๆเนี่ยมันก็ส่งผลให้เกิดเงินเฟ้อที่ถีบตัวสูงขึ้นมาด้วยนะคะการจ้างงานเนี่ยนะคะก็ถูกไฮราคาค่าจ้างขึ้นไปนะคะจนสร้างความกังวลใจให้กับทางด้านของผู้กำหนดนโยบายการเงินว่ามันจะเป็น
อืม โอ้ อืม
wage price spiral หรือเปล่าก็คือกลายเป็นเงินเฟ้อเนี่ยไปฝังอยู่ในค่าจ้างที่แท้จริงนะคะเราก็เลยต้องมีมาตรการเข้ามาสกัดซึ่งจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดพีคของเศรษฐกิจเลยที่พี่วิทย์เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่
อืม โอ้ ที่เขาเรียกว่าพีก็ขั้นที่2ที่เราพูดไปเนาะ
ถูกต้องนะคะปี 2021-2022 เนี่ยแหละหลังจากนั้นเราก็เริ่มเห็นความชะลอตัวลงนะคะหรือว่าโอกาสที่จะเข้าสู่
อืม
recession ก็กำลังจะเกิดขึ้นเหมือนที่เราเนี่ยมองเศรษฐกิจสหรัฐในวันนี้พอเขาเนี่ยเลยจุดพีคมาแล้วนะคะแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยกำลังหักหัวลงเนื่องจากว่านโยบายการเงินเขาก็ขึ้นดอกเบี้ยมาเพื่อที่จะดึงความเสี่ยงของเงินเฟ้อเพื่อที่จะกดสภาพคล่องให้ออกจากระบบนะคะแล้วท้ายที่สุดก็อาจจะส่งผลไปยังภาพลบของเศรษฐกิจได้หรือไม่ก็แล้วแต่นะคะว่าตัว
อืม อืม อืม
recession เนี้ยมันจะดิ่งลงไปจนถึงตกต่ำเป็นวิกฤตหรือเปล่าหรือท้ายที่สุดเดี๋ยวมันจะฟื้นๆกลับมาเป็น
อืม
recovery แล้วก็กลับมาวนลูปได้อีกนะคะทีนี้นั่นคือภาพของเศรษฐกิจที่พี่วิทย์เล่าให้ฟังในหลักการมันก็เลยฉายภาพว่าเอ๊ะตอนนั้นมันเป็นอย่างไรในโลกการลงทุนพี่วิทย์จริงๆมันก็มีความผันผวนเหมือนกันพี่วิทย์รู้สึกไหมว่าเอ้ยตลาดมันก็ขึ้นลงตามเศรษฐกิจเหมือนกันด้วย
อืม ครับ มันจริงๆก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราลองมองดูจากภาพที่เฟิร์นเล่าให้ฟังก็คือตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาบางคนก็จะบอกโอ้โหช่วงโควิดลงทุนอะไรก็ดูฝืดไปหมดเลยเนาะแต่หลังจากนั้นพอปีที่ค่อยๆ
<laughs>
recover ฟื้นตัวขึ้นมาจำได้ไหมครับประมาณปี
ค่ะ
2020 2021 บางคนพูดว่าลงไปเท่าไหร่ก็ได้กับทุกอย่างเลย
อ่าฮะ
ก็เพราะว่าเป็นวัฏจักรแบบนี้ไงครับเพราะฉะนั้นบางคนเลยบอกว่าเราจับจังหวะเศรษฐกิจดีไหม
อืม
แต่การที่จะจับจังหวะแบบนั้นได้และแม่นไม่ใช่ของเศรษฐกิจภาพรวมนะครับ
อืมอืม
ของ sector ของสินทรัพย์ที่เราจะไปลงทุน ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่นักวิเคราะห์เราไม่ใช่นักลงทุนขาใหญ่หรือแม้ทั้งเราไม่ได้ติดตามข่าวเศรษฐกิจทุกวันอย่างคุณศิรัถยา อิศรภักดีและวิทย์ สิทธิเวคิน
อา
สมมุติเป็นแบบนี้
<laughs> ค่ะ
ถ้าเราทำยังไงดีเราจับจังหวะเราเข้าไม่ค่อยถูกรอย
อะฮะ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นถ้าทุกคนเข้าถูกจังหวะหมดมันก็ง่ายเนาะแต่มันไม่ใช่เป็นแบบนั้นมันมีตัวอะไรไหมครับที่พอมาชดเชยปัญหาแบบนี้ได้
อืม แน่นอนนะคะเพราะว่าวันนี้เราคุยกันแล้วนะคะว่าข่าวเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นรายวันนะคะแล้วก็ตลาดทุนเองก็ล้อไปกับวัฏจักรเศรษฐกิจแต่ไม่ใช่เป๊ะๆนะคือโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะตลาดทุนเนี่ยจะเป็น
อืม อืมอืมอืม
leading indicator คือจะเกิดก่อนภาพเศรษฐกิจจริงเสมอจะดีก่อนเศรษฐกิจจริงจะดีจะแย่ก่อนเศรษฐกิจจริงจะแย่
อ๋อ อืม เขาเรียกเป็นหนังพรีวิว
ถูกต้องค่ะประมาณสัก6เดือนนะคะหรือว่า2ไตรมาสตลาดทุนเนี่ยจะสะท้อนภาพอนาคตได้ชัดเลยนะคะทีนี้พอพี่วิทย์บอกว่าเอ้ยเศรษฐกิจมันอย่างนี้และเราก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามีเวลาติดตามพอหรือเปล่าหรือว่าถ้าติดตามเยอะๆ
อ๋อ อืมอืม อืม
action เยอะๆเสียต้นทุนในการซื้อขายขายไปอีกเนี่ยนะคะเราทำอย่างไรได้บ้างนั่นก็คือเหตุผลที่เรามาคุยกันเรื่อง
อืม
DCA ในวันนี้พี่วิทย์บอกว่ามันมี3คำใช่ไหมไม่มีคำว่าอะไรบ้างนะคะพี่วิทย์
Dollar cost averaging 3 ตัวรวมกันแล้วครับพอมันมาผนึกกำลังมาแล้วมันทำงานยังไงครับเฟิร์น
ดอลลาร์เนี่ยนะคะจริงๆก็มาจากฝั่งสหรัฐเนาะถ้าเป็นบ้านเราจริงๆมันควรเป็นบาท
สกุลเงินเขาแหละ
cost averaging นะคะก็คือการถัวเฉลี่ยลงทุนสม่ำเสมอด้วยจำนวนเงินเท่าเท่ากันคุณจะลง100ก็ได้
cost averaging อืม อืม
1,000 10,000 100,000 ก็ได้
อืม
แต่เป็นจำนวนเงินเท่าเท่ากันและ
อืม
เวลาระยะเดียวกัน
อืม
เช่นไตรมาสละครั้งเดือนละครั้งสัปดาห์ละครั้งแบบนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้ โอ้
อันนี้คือคำของ DCA
สมมติติ้งต่างแบบเป็นศัพท์ง่ายๆเนาะสมมติว่าเราต้องการเรามีเงินทุนของเรา 120,000 บาทเราบอกว่า เราต้องการที่จะลงทุนทั้งปี เราไม่จับจังหวะ
อ่าฮะ
เราหั่นมันเป็น12ก้อน
ค่ะ
แล้วจากนั้นก็ใส่เข้าไปแต่ละเดือนแต่ละเดือนกันนะ
ถูกต้องค่ะ
ลักษณะแบบนั้น
ใช่เลยค่ะใช่เลย
ตรงๆนั้นเลย อ่ะแล้วมันดียังไงอะ
ข้อดีนะคะอย่างเช่นถ้าเฟิร์นขอยกตัวอย่างง่ายสุดนะคะก็คือเรื่องของกองทุนประหยัดภาษีเรารู้อยู่แล้วว่ารายได้เฉลี่ยเราประมาณปีละเท่าไหร่
อืมอืม อืม อืม
และเราใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้มากน้อยแค่ไหนเช่นสมมุติบางคนรายได้สูงนะคะแล้วก็ลดหย่อนภาษีได้ปีละ
ครับ
120,000 บาท
อืม
แบบที่พี่วิทย์บอกเลยนะคะแทนที่เราจะไปซื้อปลายปีทีเดียว
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นตลาดเป็นอย่างไรเราจะมีเงินก้อน 120,000 บาทไหมเราก็ถัวเฉลี่ยลงทุนเดือนละ 10,000 บาทไปเรื่อยๆ
โอ้
ข้อดี 3 ข้อของ DCA นะคะข้อแรกคือใช้เงินไม่ได้เยอะค่ะ
อืม
จริงๆเนี่ย1บาทก็ลงทุนแบบ DCA ได้แล้วจะ DCA แบบรายสัปดาห์รายเดือนรายไตรมาสรายครึ่งปีได้หมดเลยแต่ที่นิยมที่สุดคือ
อ๋อ
DCA รายเดือนค่ะ
เดี๋ยวต้องมาถามว่าทำไมเป็นรายเดือนอ่ะคุยเรื่องนี้กันต่อกันว่าแล้วที่บอกว่ามันดีนะสมมติเราคิดกลับกันนะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มองแล้วเนี่ยข่าวเศรษฐกิจดูไม่ดีเลยอ่ะ
อ่าฮะ
เราก็เอาเงินของเราเนี่ยจับจังหวะนะ
อืม
เสียบเข้าไปตรงนั้นเลย <laughs> ที่สุดพอมันพีคทุกคนก็เฮ้พร้อมกันไปหมดเลยแต่ถ้าเกิดเราเฉลี่ยแสดงว่าบางครั้งเนี่ยเราลงทุนในจังหวะที่มันแพงด้วยเช่นเดียวกัน
อ่าฮะ ใช่ค่ะนี่คือข้อดีข้อที่2นะคะคือมันจะลงทุนในทุกช่วงเวลาแปลว่าเราจะไม่ออกจากโลกของการลงทุนเลยไม่ว่าตลาดจะดีหรือไม่ดีก็ตามนั่นแปลว่าถ้าเราอยู่ในตลาดได้นาน
อืม อืม
ก็แปลว่าโอกาสในการทำกำไรของเราก็จะนานมากขึ้นด้วยแม้มันจะไม่ได้เป็นส่วนที่ทำให้เราได้กำไรสูงที่สุดก็ตาม
อืม โอ
แต่อ้ย่างน้อย
ชอบคำนี้จังอาจจะไม่ได้สูงที่สุดก็ตามอืม
มันถัวเฉลี่ย ใช่ค่ะอันนี้คือเหตุผลนะคะดังนั้นนี่เป็นข้อดีที่2นะคะคือทำให้เราอยู่ในตลาดได้นานเพราะว่าเป็นการลงทุนแบบต่อเนื่องสม่ำเสมอนั่นเองค่ะพี่วิทย์
อืม อืม ถามมาสักครู่บอกว่า DCA สามารถทำได้ในหลายกรอบเวลาเช่นบอกว่าทุกไตรมาสก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นทุกเดือนก็ได้ทำไมถึงได้บอกว่า1เดือนเนี่ยดีที่สุดเพราะหลายๆคนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ใช่ค่ะ
ทำเป็นเดือนดีกว่า
จริงๆแล้วเพราะคนส่วนใหญ่ได้รับรายได้เป็นเดือนค่ะ
อ๋อ
เป็นมนุษย์เงินเดือนถูกไหมคะแล้วก็มันจะทำให้เราสามารถจัดการเงินได้ง่าย
เออ อืม
เนื่องจากว่าเรารับเดือนหนึ่งจะ 20,000 30,000 50,000 แล้วแต่เนี่ยนะคะหลายคนก็จะต้องใช้จ่ายเป็นรายเดือนเช่นค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่ากินค่าอยู่ให้พ่อแม่ทำบุญไปเที่ยวดังนั้นเนี่ยถ้าจัดสรรเงินส่วนหนึ่งในแต่ละเดือนไว้สำหรับการลงทุนออมก่อนใช้ได้
อืม อืมอืม อืม อืมอืม
นั่นก็จะทำให้เรามีวินัยในการลงทุนแล้วก็ไม่กระเบียดกระเสียนเกินไปและค่อนข้างทำได้เมื่อเทียบกับการ DCA เป็นรายไตรมาสหรือว่ารายสัปดาห์ที่อาจจะทำให้ไม่สอดคล้องกับรายรับสักเท่าไหร่นั่นเองค่ะพี่วิทย์จริงๆแล้วอีกหนึ่งข้อดีนะคะของการ
อืม
DCA ก็คือเราเนี่ยได้ค่าเฉลี่ยค่ะพี่วิทย์
อืม
จริงๆแล้วโดยปกติเวลาเราลงทุนแบบ DCA เนี่ยนะคะถ้าพี่วิทย์ถามว่ามันเหมือนหรือต่างกันจริงๆเนี่ย
อืม
มันขึ้นอยู่กับว่าเราลงทุนในอะไร
อืม
ในอสังหาริมทรัพย์นะคะในสิงคโปร์กับไทยก็อาจจะมีความเหมือนต่างไม่เหมือนกันนะคะ
อืม อืมอืม
หุ้นในอเมริกากับไทยก็อาจจะมีลักษณะไม่เหมือนกัน
จังหวะไม่เท่ากันด้วยอะไรอย่างงี้เนาะเออ
ใช่ค่ะหรือว่าประเภทของกิจการของ บริษัทที่อยู่ในประเทศนั้นๆก็แตกต่างกันไปนะคะการ DCA เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะลงทุนได้ครอบคลุมเหมือนกันถ้าเราซื้อกองทุนสมมติซื้อกองทุนหุ้นโลก
อืมอืม อือฮึ อืม
เราก็จะได้ทั้งหุ้นอเมริกาด้วยหุ้นอังกฤษด้วยนะคะหุ้นญี่ปุ่นหุ้นจีนหรือแม้ว่าจะมีอาเซียนด้วยก็ได้นะคะคือมันกระจายการลงทุนได้ด้วยเหมือนกันนะคะเช่นเดียวกันนะคะการถัวเฉลี่ยเนี่ยทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ซื้อต่ำที่สุดแต่เราก็ไม่น่าจะได้ซื้อในจุดที่แพงที่สุดด้วยเพราะว่ามันเฉลี่ยไงคะ
อืม อืมๆ อา ครับ อืม คือเราไม่ได้ทุ่มก้อนใดก้อนหนึ่งไปในกรอบเวลาใดกรอบเวลาหนึ่ง
ใช่ค่ะเพราะว่าการจับจังหวะแม้ว่าอาจจะทำให้คุณได้กำไรนะแต่มันไม่ง่าย
ไม่ง่ายไม่ง่ายอืมๆๆ
หลายคนบอกว่าต้องซื้อถูกขายแพงเหมือนที่พี่วิทย์บอกเนาะเราต้องได้กำไร
หลักการมันดูง่ายนะแต่มันทำได้ไหมนี่อีกเรื่องนะ
นั่นแหละสิลองกลับไปถามตัวเองก็ได้นะคะจริงๆเฟิร์นชอบแนะนำแบบนี้บอกว่าให้แบ่งเงินเป็น2ก้อน
อืมๆ อืม
ก้อนแรก DCA อีกก้อนหนึ่งทำเอง
ครับ
ปีหนึ่งมาวัดกัน
โอ้โฮ
<laughs> รู้ๆกันไปเลย
ไม่กล้าดูผลเลย
<laughs> ว่าเราหรือว่า DCA มันเจ๋งกว่ากัน
อืมๆๆ
แล้วทำแบบนี้หลายๆปีมันจะรู้เลยว่าท้ายที่สุดเราเหมาะกับแบบไหนและเราสบายใจแบบไหนเพราะว่าเฟิร์นว่าการลงทุนที่ดีที่สุดนะลงทุนแล้วต้องนอนหลับ
ครับ
ถ้าคุณนอนแล้วรู้สึกว่ากังวลว่าเฮ้ยหุ้นจะร่วงไหมตื่นมาตลาดจะเป็นยังไงเงินเราจะหายหรือเปล่าแบบนี้ไม่
อื ม
happy เลยระหว่างทาง
อืมๆ นะครับอันนี้เป็นสิ่งข้อแนะนำที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าคนแต่ละคนพอเป็นนักลงทุน rookie อันนี้ชัดเจนมากเลยว่าเราไม่ค่อยรู้
อ่าฮะ
เราก็อาจจะไม่เสี่ยงก็ใช้ DCA แต่พอเราผ่านมาสักพักครับเราเริ่มต้นเรียนรู้แล้วอาจจะคิดว่าเราพอจับตลาดได้บ้าง
อืม ค่ะ
แต่จับได้จริงหรือเปล่าเนี่ยผลเท่านั้นที่จะบอกได้นะครับว่าท่านทำได้ถูกหรือเปล่า
<chuckles> อย่างเฮียเป็นไงบ้างประสบการณ์โดยตรง
ประสบการณ์บอกแบบนี้นะครับเราพยายาม
อ่า
เราเชื่อตัวเองนะครับจำได้ไหม episode ที่แล้วเราบอกว่าการที่เราประเมินผลการลงทุนและยอมรับอย่างเป็นจริง
อืม อ่า
บางครั้งเราโกหกตัวเองทำให้เรามองเห็นภาพนั้นเบลอมาก
อือหือ
แต่ถ้าเกิดเรามาดูจริงๆปั๊บเราจะพบเลยครับว่าเราไม่สามารถที่จะ beat ตลาดได้
อืม
ในบางจังหวะสมมติเกิดเหตุจริงๆเช่นกรณีการที่เศรษฐกิจทั้งโลกซบเซาเช่นกรณีช่วง Lehman Brothers ก็ดีช่วงโควิดไอ้นี่ก็ด้านหนึ่ง
อืม
แต่ว่าก็อาจจะเจอเรื่องของอารมณ์เข้าไปเกี่ยวข้องแต่ที่สุดแล้วการที่เราสำคัญตัวโอ้เราเก่งมากไม่ใช่นะครับ
อือหือ
ดังนั้นเรามีสติเราประเมินและอย่างที่เฟิร์นว่าไม่มีอะไรดีกว่านั้นแล้วครับเอาเหตุผลเชิงประจักษ์เอาหลักฐานเชิงประจักษ์มาแบ่งกันเลย2ส่วนว่า2ส่วนนี้ตกลงแล้วมันออกมาเป็นอย่างไรเราจะได้รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้สำคัญว่าเราตรวจสอบจริตส่วนตัวด้วยแต่เราเชื่อจริตส่วนตัวเองไปตลอดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม <chuckles> ค่ะ อ่าฮะ
DCA เหมือนกับเป็นตัวหางเสือเรือครับ
อืม
เรือจะเฉไปทางไหนมันจะได้กลับมาจุดเดิม
อือฮึ
มันก็มีข้อดีของมันมันอาจจะไม่ได้ maximize เสมอไปแต่มันก็มีความหมายว่าเราได้ที่ค่าเฉลี่ยเสมอนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าเหรียญมี2ด้านนะคะเราพูดถึงข้อดีแล้วก็อยากจะเล่าให้ฟังถึงข้อเสียด้วยว่า DCA ก็ไม่ได้ดีไปซะทั้งหมดนะคะเพราะว่าหลายคนถ้าหวังกำไรสูงๆกำไร2หลักจากการ
อืม อืม อืมอืม
DCA ต้องบอกว่าอย่าหวัง การที่ลงทุนหุ้นรายตัวแบบจับจังหวะในช่วงวิกฤตหาโอกาสได้นะคะ
อ๋อ อืม
ถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้กำไรแบบหลายเด้งพูดง่ายๆอย่าง
อืม
VI หลายคนในบ้านเราเนี่ยนะคะได้กำไร 10 เด้ง 20 เด้งเนี่ยเขาไม่ได้ DCA นะคะ
อื
เพราะการ DCA จะไม่ได้เป็นส่วนที่ทำให้ได้กำไรสูงสุด
ม ครับ
แต่เช่นเดียวกันมันก็ทำให้คุณไม่ได้เจ็บตัวที่สุดนะคะ ดังนั้นมันคือข้อเสียที่แฝงไปด้วยข้อดีพร้อมๆกัน อันนี้คือความท้าทายแรกถ้าใครอยากจะ
อืม
DCA อย่าหวังว่าจะได้กำไรสูงสุดไม่มีทางนะคะ
อืม
อย่างที่ 2 ก็คือการลงทุน DCA ในภาวะตลาดขาลงหรือในสินทรัพย์ที่ไม่
อืม
work เนี่ยสุดท้ายคุณจะเจ็บและเจ็บค่ะทำไมถึงบอกแบบนั้น
อืม
เพราะว่าในตลาดขาลงแปลว่าเราจะซื้อของที่ราคามันร่วงมาเรื่อยๆซึ่งเราไม่รู้ว่าปลายทางมันคือเมื่อไหร่ถูกไหมคะ
อืม
และยิ่งถ้าเป็นของที่ร่วงมาเรื่อยๆ และเป็นของที่ไม่ดี
อืม
นั่นคือสินทรัพย์ที่ไม่โอเคในระยะยาว แปลว่าท้ายที่สุดคุณจะไปอยู่ใน
อา
bottom แน่นอน มันจะกลับขึ้นมาได้ยาก ดังนั้นสิ่งสำคัญคือถ้าจะ DCA ต้องแน่ใจว่าของที่คุณจะ DCA เป็นของที่ดีและมีอนาคตนั่นเองค่ะ
ในโลกยุคปัจจุบันครับศตวรรษที่ 21 แล้วเทคโนโลยีนั้นสามารถที่จะมาช่วยเราได้เยอะพอสมควรนะครับเช่นบางคนบอกว่าจะ DCA ตายจริงเดี๋ยวเราลืมไงเรามีวินัยมากวันนี้เงินเดือนออกเดี๋ยวเราจะต้องใส่เข้าไปเลยถึงเวลาปั๊บโอ้สิ่งนี้ก็อยากได้สิ่งนั้นก็อยากมี
ค่ะ
บางทีมีวินัยจริงครับแต่ลืมก็เป็นไปได้ดังนั้นเรื่องของตัวกลไกต่างๆในการใช้เทคโนโลยีมาอำนวยความสะดวกให้เราสามารถยืนอยู่กับนะครับการลงทุนแบบ DCA ได้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งทาง ttb Touch เองนะครับก็มีฟีเจอร์อันนี้สามารถเอาเทคโนโลยีดิจิทัลเหล่านี้เนี่ยมาช่วยเหลือคนที่จะเป็นนักลงทุนแบบ DCA ได้เราลองไปดูนะครับว่ากลไกนี้เนี่ยเขา work กันอย่างไรครับในแอปพลิเคชัน ttb Touch เขาก็จะมีฟีเจอร์นี้อยู่เลยนะครับก็คือการลงทุนแบบ DCA เราลองมาดูกันนะครับว่าเขาใช้วิธีการอะไรกันบ้างนะครับก็แน่นอนเข้าไปปั๊บท่านเป็นนักลงทุนนะท่านก็กดเข้าไปที่เมนูการลงทุนแล้วก็ไปเลือกที่เมนูอื่นๆแล้วก็เลือกจัดการแผน DCA เขามีคำนี้อยู่ในแอปพลิเคชันเลยนะครับ ทีนี้พอเลือกเพิ่มแผน DCA ไปแล้วตั้งรายการลงทุนอัตโนมัติได้นะครับเฉพาะกองทุนที่เคยซื้อแล้วเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นมีความหมายว่าอาจจะต้องเริ่มต้นมาก่อนหน้านั้นด้วยจากนั้นไปดูรายละเอียดของกองทุนเลือกกองทุนที่ท่านมีความสนใจ อ่านรายละเอียดข้อมูลกองทุนและจากนั้นท่านก็คลิกซื้อ อ่านรายละเอียดนะครับหนังสือชี้ชวนการลงทุนท่านก็คลิกแล้วก็ซื้อ จากนั้นครับกรอกข้อมูลเลือกบัญชีการชำระเงินนะครับระบุจำนวนเงินระบุช่วงเวลาที่ท่านต้องการระบุวันที่จะทำรายการจากนั้นก็คลิก next หรือว่าถัดไปนี่แหละครับ ตรวจสอบข้อมูลก่อนยืนยันคำสั่งซื้อนะครับแล้วก็ทำเครื่องหมายเพื่อแสดงความยินยอมจากนั้นท่านก็คลิกสำคัญมากๆยืนยันตัวตนด้วยการกดนะครับพินเพื่อทำรายการนี้ทุกอย่างก็จะเรียบร้อยตั้งแผนการลงทุนแบบ DCA เป็นผลสำเร็จนะครับ
เห็นวิธีการ DCA แล้วนะคะ เห็นข้อดีข้อเสียนะคะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้เราสามารถ DCA ผ่าน ttb Smart Port ได้แล้ว เชื่อว่าใครหลายคนน่าจะลองนำไปทำตามดูนะคะ ติดขัดอะไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันก็ได้นะคะ ส่วนครั้งหน้าเราจะพาไปคุยอะไร เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะคะ ใน Smart Invest by ttb Smart Port กับพี่วิทย์แล้วก็เฟิร์นค่ะ
ttb smart port เนี่ยก็เป็นโมเดลการลงทุนกองทุนรวมที่เหมาะกับนักลงทุนหน้าใหม่นะครับ เพราะมีผู้เชี่ยวชาญในการคัดจัดปรับกองทุน เริ่มต้นได้เพียง 1 บาท และที่สำคัญสามารถเลือกความเสี่ยงได้ตามต้องการ